ครับวันนี้ภารกิจก็สัก สามสี่ เรื่องนะครับ อยู่ในพื้นที่บ้างออกนอกพื้นที่บ้างก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ การร่วมงานก็หลายๆหน่วยงาน วันนี้มาดูพรุนกันนะครับ มาอัปเดตพรุนนะครับ ก็ลูกมันก็โตขึ้นอีก ระดับหนึ่งนะครับ ปีนี้ได้สักสิบสามลูกนะครับ พุ่มก็จะประมาณนี้ครับยังไม่โตเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับสำหรับการปลูกพรุนเพราะว่า มันถือเป็นเป็นเรื่องใหม่เพราะมันเป็นพืชต่างประเทศเป็นพืชต่างแดนเมืองไทยก็อาจจะมีบ้างเป็นบางที่แต่ว่าเราก็ ยังไม่เห็น เยอะหรือว่าเห็น หลากหลายนักนะครับเพราะว่า มันเป็นพืชที่ ค่อนข้างจะจะมีความจำเพาะในเรื่องของการเจริญเติบโตแล้วก็สภาพอากาศนะครับ แต่ที่ไร่ของเราก็ถือว่าได้ผลนะครับ ก็คงต้องมีการขยับขยายในฤดูกาลหน้านะครับในช่วงของปีหน้า ส่วนปีนี้ก็ รอชิมผลผลิตนะครับ จะออกมา ในลักษณะไหนพรุนหรือพลัมนะครับซึ่งก็จะมีลักษณะคล้ายๆเชอรี่ดอยหรือลูกไหนนะครับแต่ว่าก็จะมีผลที่ใหญ่กว่านะครับ ผลที่ขนาดขนาดที่ใหญ่กว่าแล้วเนื้อเยอะกว่านะครับ ส่วนเรื่องสีนะก็จะน่าจะน่าจะเป็นสีม่วงหรือไม่งั้นก็จะเป็นสีม่วงแดงประมาณนั้นนะวันนี้ไม่ชัดเจนเพราะปีที่แล้วติดลูกเดียวแต่ว่า เขาไม่ได้เจริญเติบโตเต็มที่นะครับสีก็อาจจะเพี้ยนๆนิดนึงเดี๋ยวปีนี้ก็มาดูกันนะว่า หลังจากที่เขา มีอายุ มากขึ้นนะครับสีเขาก็จะเปลี่ยนนะตอนช่วงที่ผลเขาแก่นะครับวันนี้มาลุ้นกันดูครับ เกษตรเชิงดอยครับลองให้รู้ครับผม